สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้พี่จอยจะมา แนะนำให้เพื่อนๆปลูก สมุนไพรไทยไทยนะคะ อันนี้คือหูเสือนะคะ สมุนไพร มีผลทางยานะคะ หูเสือที่ทุกคน อาจจะ รู้จักหรือไม่รู้จักนะคะ ทางเหนือเขาก็ชอบเอามา ทานกับ ลาบต่างๆนะคะ เป็นสมุนไพรทางยานะคะ หูเสือนี้จะปลูกง่ายนะคะ ปลูกง่าย มี มีกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นคล้ายๆกับ ออริกาโนที่เขาเอามาโรย หน้าพิซซ่าอะไรประมาณนี้นะคะ เอามาตากแห้งบดใช้แทนได้นะคะ ใช้แทนได้ นอกจากนี้หูเสือนะคะ ยังมีสรรพคุณที่ใช้ในการแก้หวัด แก้ไอ แก้คออักเสบ และก็แก้หอบหืดนะคะ ใช้เป็นยาสามัญประจำบ้าน ในการรักษาแผล ไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะคะ รักษาอาการบวมนะคะ แล้วก็ ปวดตามข้อก็ตำพอกแก้ปวดข้อได้นะคะ ใช้ขยี้ทาเพื่อห้ามเลือดก็ได้นะคะ หรือว่า แผลเรื้อรังต่างๆนะคะ เอาน้ำคั้นหยอดหูก็ได้นะคะ หยอดหูที่ ใครที่เป็นหูน้ำหนวกเนาะ นะคะ ก็ใช้ หยอดหูได้ แล้วก็ใช้ดับกลิ่นปากได้ด้วยนะคะ แก้ไข้ในเด็กก็ได้นะคะ คนสมัยโบราณเขาก็จะใช้ ขยี้ทาท้องเด็กเพื่อแก้ท้องอืด แล้วก็ ป้องกันฟันผุด้วยนะคะ ใช้ขยี้ทารักษาหิดนะคะ แมลงสัตว์กัดต่อย แล้วก็ใช้ในการในยุ้งข้าวเพื่อไล่ไล่แมลงได้ด้วยนะคะ เอาเก็บไว้ในยุ้งข้าว แล้วก็ไล่แมลงต่างๆได้ที่จะไม่ ให้มารบกวน ข้าวเราในยุ้งข้าวนะคะ สรรพคุณมากมายเลยนะคะ ถ้าแบบนี้แล้วเพื่อนๆก็ลองเอามาปลูกดูนะคะ ปลูกไม่ยากนะคะ ปลูกไม่ยาก แค่แค่เราเอาหักหักเอาต้นมันที่มีอยู่แล้ว เอาไปปักปักนะคะ เอาไปปักมันก็ขึ้นแล้วนะคะ ง่ายมากนะคะ แต่ว่ามีสรรพคุณทางยามากมายนะคะ เพื่อนๆลองเอามาปลูกดูนะคะ อาจจะมีรสชาติออกเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ เปรี้ยวๆนิดหน่อยนะ ทานกับลาบก็อร่อยดีนะคะ แล้วแต่ว่า ใครชอบเนาะ นะคะ ก็บำรุงร่างกายแล้วก็ขับน้ำนมหลังคลอดนะคะ แล้วก็สามารถที่กินเป็นผักได้ แกมกับลาบทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าลาบเนื้อลาบปลาเนาะ นะคะ ลาบไก่ลาบเป็ดอะไรประมาณนี้นะคะ ใบหูเสือมันมีน้ำมันหอมระเหยสูงนะคะ จึงเป็น อ่าช่วยย่อยแก้ท้องอืดนะคะ ดับกลิ่นคาว จะดีมากๆเลยนะคะ อ่า แล้วก็ นอกจากนี้ยังนิยมกินกับแจ่วป่นซุปหน่อไม้ รวมทั้ง นำมาใช้แทนใบกะเพราแกงกบแกงปลาผัดหมูได้ทุกอย่างเลยนะคะ ประโยชน์มากมายนะคะ นี่ค่ะหูเสือนะคะ พี่จอยก็จะปลูกไว้ที่บ้านนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา หวังว่าทุกคนคงจะ อ่าลองเอามาปลูกนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ